7 ลัคนาราศี 16 มีนาคมนี้ มีเกณฑ์ได้โชคร่ำรวย รับรางวัลเงินล้าน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกครับ ว่าจะมี 7 ลัคนาราศีที่ได้ร่ำรวยนะครับ มีโชคมีลาภได้เงินจากการเสี่ยงโชคครับ เพราะอาจารย์จะใช้ดวงดาววันที่ 16 มีนาคมนี้ ในการออกคำพยากรณ์ซึ่งเป็นวันที่ออกรางวัลพอดีนะครับ ตรงนี้เราจะบอกว่าได้จากอะไรด้วยนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ลัคนาราศีพฤษภครับ โอ้โห เรียกว่าชัดเจนมากนะครับ ดาวอังคารครับไปลอยในเรือนการเงินได้จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วน แฟนสายเปย์ได้หมดลูกค้า อุดหนุนเยอะแยะอันนี้ก็ได้นะครับ2ดาวพุธดาวการเงินอีกครับ ไปอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงนะครับ โอ้โหแล้วพุธกับพฤหัสก็เป็นคู่มิตรกันด้วย ยังไม่พอมีดาวอาทิตย์อีกครับ มาเสริมอาทิตย์เป็นมิตรกับดาวพฤหัสและเป็นมิตรกับดาวพุธดาวการเงินและลอยอยู่ในเรือนโชคลาภ อาทิตย์มาจากเรือนพันธุนี่แหละครับ พันธุลาภะ เลขบ้านเลขรถนะครับ มีเกณฑ์ออกครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โหเรียกว่ามีรายได้หลายทางครับในห่วงช่วงเวลานี้นะครับ ทั้งดาวอังคารมาลอยในเรือนการเงินดาวการเงินเป็นลาภะอยู่กับดาวพฤหัสอีกโอ้โหเรียกว่า ได้เยอะได้มากเลยนะครับ แล้วไปซื้อกับที่วัดโรงเรียนโรงพยาบาลซื้อกับคนมีอายุ ซื้อกับคนที่มีรูปร่างท้วมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะยิ่งดีเลยนะครับ ซื้อตอนกลางวันครับเพราะดาวอาทิตย์ทำมุมถึงไงครับอาทิตย์คือแสงสว่างหรือซื้อในที่โล่งแจ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการดีนะครับทำให้มีรางวัลใหญ่รับเงินล้านได้แน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครับ ลัคนาราศีที่2คือลัคนาราศีพิจิกครับ แหมก็ดูสิครับ ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะนะครับ ลาภะไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะก็เสี่ยงโชค อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสก็เป็นดาวการเงินเราด้วยนะครับ และพฤหัสปุตตะไปแล้วซื้อกับคนอายุน้อยกว่า ลูกเป็นคนบอกเลข ให้ลูกหยิบบริวาร ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยดีครับ จะถูกจะได้เงินแบบนี้2ดาวอาทิตย์ก็ไปร่วมอีก ก็เป็นคู่มิตรกันหมดเลยนะครับ อาทิตย์พุธพฤหัสโอ้โหนี่ดีเลย อาทิตย์มาจากเดือนการงานแสดงว่าโชคลาภเนี่ยได้จากงานด้วยนะ คือถ้าหมายถึงการทำงานก็แปลว่าเอางานการเยอะแยะนะครับ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค้าขายเจรจาดีปิดการขายได้ก็ได้ หรือ2ไปคุยงานกับลูกค้าที่ไหนเนี่ย เอาเลขที่บ้านลูกค้าที่อยู่ลูกค้ารหัสลูกค้าเนี่ยไปเสี่ยงโชค ก็มีมุมที่จะถูก หรือถ้าไม่ได้ก็เอารหัสพนักงานเรา หรือเลขที่ออฟฟิศเราไปเสี่ยงโชคครับ หรือซื้อที่ออฟฟิศเลยก็ยังได้ ก็จะมีเกณฑ์ถูกรางวัลครับโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับกับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีธนูครับโอ้โหดูสิครับ ธนูเนี่ยดาวเสาร์ครับเป็นดาวการเงินดาวการเงินไปอยู่บ้านพระราหูพระราหูเลข8ได้เทวีโชคโคจรร่วมพระพุธครับในวันที่16มีนา โคจรร่วมพระศุกร์ครับขออภัยด้วยนะครับพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรียกง่ายๆว่าเจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปอยู่ กับเทวีโชคเพราะฉะนั้นซื้อกับ ผู้หญิงไว้ก่อนได้เลยนะครับตรงนี้นะและดาวเกตอีกครับเห็นไหมยังอยู่ในเรือนลาภะ ยัง ให้โชคให้ลาภได้จากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระไปขอพรไปมูนะครับไปจุดธูปที่มีเลขบอกอะไรเลขนั้นก็เสี่ยงได้นะครับ หรือลาภะปุตตะก็คือโชคลาภไปอยู่คนอายุน้อยกว่าไงซื้อคนอายุน้อยกว่าที่เป็นผู้หญิงนะครับ ราหูเป็นเทวีโชคคืออะไรซื้อในที่ที่มันไม่ค่อยมีแสงสว่างซื้อในที่ปิดในห้องในอะไรอย่างเงี้ยหรือออนไลน์ตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้นะครับหรือลูกบอกเลขอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีมุมที่จะได้เงินได้ทองถูกรางวัลครับโอ้ยินดีด้วยกับชาวลัคนาธนูนะครับต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกุมครับโอ้กุมนี่ก็ชัดเหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะและดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีและไม่ได้อยู่แค่ดวงเดียวอยู่กับดาวพุธดาวอาทิตย์คู่มิตรกันหมดเลยเห็นไหมโอ้โหมันก็เลยมีมุมที่จะเรียกว่ามีโชคมีลาภนั่นเองนะครับ ดาวพุธมาจากเรือนปุตตะ อีกแล้วเห็นไหมปุตตะไปลอยในเรือนการเงินสัมพันธ์กับดาวการเงินและโชคลาภ หรือมรณะก็ได้เห็นไหมซื้อจากแดนไกล หรือ ซื้อจากลูกบริวารบอกเลขอะไรเงี้ยได้หมดแล้วดาวตัวเองก็เป็นดาวราหูก็ยังเป็นเทวีโชคก็ยังมีโชคมีลาภเห็นไหมครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกหรือได้จากคู่เราก็ได้ ดาวอาทิตย์เนี่ยครับเป็นดาวคนรักคู่ของหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นแฟนบอกเลขอะไรมาซื้อหรือไปซื้อกับแฟนนะครับหรือได้เงินจากลูกค้าได้เงินจากหุ้นส่วนค้าขายเจรจาดีครับโอ้โหก็เรียกว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะเสี่ยงโชคก็เลขจากแฟนเลขจากลูก บริวารอะไรพวกนี้ก็จะถูกนะครับลัคนาราศีกุมอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปครับลัคนาราศีมิถุนสิครับ ไม่ได้ได้อย่างไรก็ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะ มาทับลัคนาได้องค์เกณฑ์แบบไม่จำกัดดาวองค์เกณฑ์ก็มั่นคงและดูนะดาวการเงินวันที่ออกเนี่ยเล็งลัคนาครับพระจันทร์ เล็งกับดาวโชคลาภเงินเล็งกับดาวโชคลาภแปลว่ามีเกณฑ์จะถูกรางวัลเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลยเพราะโชคลาภมาทับตัวเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายโทรศัพท์เลขที่เราชอบนะครับมีมุมที่จะออกแล้วในเรือนลาภะก็ยังมีดาวศุกร์อีกและดาวราหู นะครับซึ่งดาวศุกร์เนี่ย แน่นอนครับก็มาจากภพปุตตะและแปลกนะครับช่วงนี้มีแต่ดาวปุตตะลาภะ หรือปุตตะกระดุมพระเนี่ยเยอะเลยแสดงว่าได้มาจากโปรเจกต์โครงการคนอายุน้อยกว่าเนี่ยได้หมดเลยหรือเสี่ยงโชคซื้อคนอายุน้อยกว่าหรือลูกบอกเลขแล้วถูกอีกก็ได้ อะไรแบบนี้นะครับ มีมุมที่จะได้เงินได้ทองจากเรื่องพวกนี้โดยตรงเลยนะโอ้โหเพราะนั้นมิถุนก็เป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งนะครับยินดีด้วยเลยนะครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีเมษครับ เมษเนี่ยไม่ได้ได้ไงครับก็ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาได้เทวีโชคดาวศุกร์ดาวการเงินก็ทับตัวเราอีกก็อยู่ด้วยกันเลยดาวการเงินกับดาวโชคลาภเห็นไหมแล้วดาวมฤตยูอีกโอ้โหถ้าถูกก็ถูกแบบปุบปับฉับพลันหรือถูกได้รางวัลใหญ่โต ถูกแบบระเบิดปรมาณูก็คือถูกมากก็ได้เห็นไหมครับตรงนี้เลขที่เกี่ยวกับตัวเราแหละครับซื้อกับผู้หญิงซื้อผ่านออนไลน์ซื้อตอนกลางคืนอะไรแบบนี้เป็นหลักนะครับ ตัวเราก็วันเกิดอายุเลขท้ายโทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชน หรือเลขที่เรารู้สึกว่าแหมอยากเล่นมากๆเลยในช่วงเวลานี้ซื้อก็มีมุมที่จะถูกนะครับเห็นไหมนี่คือลัคนาเมษครับยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ลัคนาราศีกรกฎครับ แหมก็ดูสิครับดาวการเงินดาวอาทิตย์อยู่ในภพสุภะร่วมกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรกันแปลว่ามีเกณฑ์ได้มากได้เยอะ และดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวศุกร์ก็ไปลอยอยู่ร่วมกับดาวราหูได้เทวีโชคนะครับตรงนี้ สองดาวมฤตยูครับที่ย้ายมาที่8มีนาก็เข้าเรือนลาภะเห็นไหมจะมีโชคมีลาภแบบปุบปับฉับพลัน โชคลาภอยู่ในเรือนกัมมะนะเน้นโชคลาภจากการทำงานเลขที่ออฟฟิศเราบัตรพนักงานเราหรือไปคุยกับลูกค้าเนี่ยหลังจากนี้คุยกับลูกค้ายิ่งใกล้ๆหวยออกอ่ะบ้านเลขที่เขาเท่าไหร่นะเอามาเสี่ยงโชคครับมีมุมที่จะถูกได้เงินได้รางวัลร่ำรวยครับนะอาจารย์ก็ยินดีกับ7ลัคนาราศีนี้ด้วยนะครับนะใครอยู่ลัคนาราศีไหนรายงานตัวกันได้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแต่ถ้าใครที่อยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาว่าดูแล้วได้อะไรต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่ฟังต่อได้เลยยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ได้อย่างไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greatewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ